มาที่เรื่องราวของนางเอกสาวคนนี้ดีกว่านะฮะก็ถือว่า
เออดีดี ใครคะ
เป็นธรรมดาที่เลิกลากันไปนะฮะสำหรับคุณฐิสากับน้องกัน
น้องทิสา
เลิกลากันไปแล้วเหรอ
น้องทิสาเนี่ยทำให้ฉันสับสนโอลหม่านมากนะตอนที่เขาเปลี่ยนชื่ออะ
เออ เออ ใช่เมื่อก่อนเขาชื่อน้องฉัตร
มินก็ว่าทำไมดาราคนนี้หน้าเหมือนน้องฉัดเลยอะ <laughs> ใครหน้าใหม่เหรอเพื่อนเหมือนอ๋อเปลี่ยนชื่อ
เอา วันก่อนไปเจอ สาวฐิสานะฮะงานนี้ก็ไม่พลาดที่จะถามถึงคุณกันสักนิดหนึ่งท่านผู้ชม
ครับ
ไม่รู้ตั้งแต่เลิกลากันไปเนี่ยได้ติดต่อพูดคุยอะไรกันบ้างหรือเปล่านะฮะอย่างเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งจะมีคอนเสิร์ต เอ เซเว่น Wonders ของหนุ่มกันไปไม่รู้ฐิสาไปให้กำลังใจกันไหมนะฮะ แถมก่อนหน้านี้นะครับกันเองเขาก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องความรักเหมือนกันนะฮะซึ่งเขาก็บอกว่าพร้อมเปิดใจเรื่องความรักเสมอ
ค่ะ อ
นะฮะไม่รู้เจอืคำถามแบบนี้คำตอบแบบนี้เนี่ยคนเคยรักอย่างฐิสามีน้อยบ้างหรือเปล่า
ม อ
เรื่องสุดืท้ายครับตามข่าวเขาบอกว่าช่วงนี้มีกระแสไม่ค่อยดีเกี่ยวกับฐิสานะ
ม ยังไงฮะ
มีคนเมาส์กันอะไรประมาณว่าฐิสาเองเนี่ย ไม่เหมาะกับการเป็นนางเอกเพราะเป็นและไร้เสน่ห์แถมกระแสตอบรับก็ไม่ดีอ้าวโห
เฮ้ย ใครเป็นคนพูดก่อนดีกว่า
อืมอ่ะ
คอมเมนต์ในอินสตาแกรมอีกหรือเปล่า
ได้ยินอย่างนี้แล้วฐิสาว่ายังไงฮะก็ต้องตอบหน่อยซีเรียสไหม
อืมน้องสวยมากเลยหน้าเหมือนเกาหลี
เป็นพี่พี่ก็จะ เป็นพี่พี่ก็จะทำงานของพี่ต่อไปพี่ก็จะไม่ซีเรียส
เออไม่ค่ะไม่คือรับฟังทุกความคิดเห็นอยู่แล้วค่ะ
ท่านว่าเราไร้เสน่ห์กับบทนางเอกอยากให้เปลี่ยนเป็นบทอื่นบ้างเรายังไง
ก็เออจริงๆแบบว่ามีความคิดเห็นอะไรมาอย่างเงี้ยหนูก็รับฟังแล้วก็เออเอาเอาไว้แบบว่าแก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะ คือเอ่องานการแสดงอะไรเงี้ยมันมันสามารถแบบพัฒนาได้เนาะเราก็สามารถลองไปได้เรื่อยๆแล้วก็เรียนรู้ไปได้เรื่อยๆอะค่ะ
อย่างบทนางเอกเขาก็เน้นบอกว่าเรายังไม่ปังมากแบบนี้ลองพลิกไปเล่นร้ายจะดูดีขึ้นไหม
เออ เออจริงๆเรื่องละครหนูก็มีแบบอ่าผู้ใหญ่ทางช่องดูแลให้หรือว่ามีผู้จัดการดูแลให้อยู่แล้วค่ะ
กับบทร้าย
ก็เออถ้ามีโอกาสก็สามารถลองได้ค่ะ
ล่าสุดตอนวันคอนเสิร์ตมีคนเห็นเราโพสต์รูปดอกไม้ คนก็เลยสงสัยว่าเอาไปให้พี่กันหรือเปล่า
อ๋อจริงวันคอนเสิร์ตหนูไม่ได้ไป แต่ว่าก็มีเอ่อส่งข้อความอะไรเงี้ยไปให้กำลังใจแทน
มีการไลน์หากัน
ก็มีมีพูดคุยอยู่บ้างค่ะ แต่ว่าก็แบบว่าอาจจะแบบไม่ได้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากก็จะเป็นเออยังส่งกำลังใจให้กันอยู่ คือเราเราก็ไม่ได้แบบ เอ่อทะเลาะกันรู้สึกไม่ดีกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังคุยกันได้ แล้วก็เหมือน เอ่อคือช่วงนี้ก็ยังแบบว่าเออใช้เวลา เหมือนค่อยๆอยากใช้เวลาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆถ้า ยังยังไม่ได้คิดคิดอะไรมากมายว่าเออต่อไปจะต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังห่วงกันอยู่ แล้วก็หนูว่าเป็นอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะ สบายใจดี
ก็ดูไม่ค่อยปิดกั้นเรื่องหัวใจความรักใหม่แต่ตัวเราอะค่ะปิดกั้นบ้างไหม
หนูเหรอเออ ถ้าถ้าเอาจริงๆนะมันก็เราก็ยังรู้สึกว่าเออยังไม่พร้อมที่จะแบบมีใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนเหมือนแต่ละครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเรื่องอะไรพวกเนี้ยมันต้องใช้เวลา
ไม่น้อยใจเนาะที่เขาบอกว่าเขาแบบว่าไม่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 ปิดกั้นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ค่ะไม่ไม่
ถ้าใครได้เห็นใน ไอ จี ของฐิสาเองเนี่ยก็จะเห็นนะฮะว่าเร็วๆนี้เพิ่งไปถ่ายงานเกี่ยวกับชุดแต่งงานไว้นะครับนักข่าวก็เลยไปถามหน่อยเขาก็บอกซ้อมไว้เวลาตัวเองแต่งงานจริงๆหรือเปล่านักข่าวไปถาม
ฮะ อืม โอ้ยจะรีบไปไหนแล้วคุณพี่ก็
โอ้ก็เขาโสดอยู่นะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เออคุณผู้ชม
นี่ไงนะดูดูดูสวยไหม
สวยเนาะ
ชุดแต่งงานนี่ก็เปลืองเปลืองผ้าเนาะ
<laughs>
ก็ไม่เกรงใจคนเดินเข้าในงานมั่ง
งานเฉลิมฉลองก็ต้องใหญ่โตเรือลังไว้ก่อน
อืมถ้าเป็นมิ้นนะใส่ธรรมดาพอนะสั้นๆเพราะตูดเราเนี่ย
สั้นไม่ได้
มันก็กินเนื้อที่อยู่แล้ว
ออกไปเล่นข้างนอก
เออมัน
คุณผู้ชมเอาข่าวดีกว่า
อวบ อวบช่วงล่างอวบมากวาย
โอ้ย ของพี่บอยใส่ต้องใส่เสริมส้นอีกประมาณแปดนิ้ว
พี่ขอสิบ
<laughs> ทำไมเล่นแล้วไม่เจ็บตะโกนคุณผู้ชมมาที่ข่าวต่อมาดีกว่า
<laughs> ชอบตรงนี้ ชอบตรงเล่นแล้วไม่เจ็บ